สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จุฑามาศยืนยงนะคะนายทะเบียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำในส่วนของงานทะเบียนนะคะว่าเราดูแลรับผิดชอบอะไรบ้างนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะอันดับแรกเลยงานทะเบียนเนี่ยดูแลเกี่ยวกับข้อมูลนะคะประวัติการศึกษานะคะแล้วก็ประวัติส่วนตัวของทั้งนักเรียนนะคะแล้วก็ผู้ปกครองนะคะที่จะดำเนินการในเรื่องของการขอหลักฐานต่างๆนะคะหรือจะเป็นการขอผลการเรียนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลนะคะก็จะต้องติดต่อที่งานทะเบียนโดยตรงนะคะโดยมีหลักฐานต่างๆเข้ามาแสดงกับงานทะเบียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์เพื่ออัปเดตข้อมูลอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานทะเบียนนะคะแล้วหัวใจหลักเลยที่ขาดไม่ได้นะคะก็คืองานทะเบียนดูแลในเรื่องของผลการเรียนนะคะผลการเรียนนักเรียนทั้งหมด ทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์แห่งนี้นะคะตอนนี้นะคะทางวิทยาลัยเรานะคะก็มีสองหลักสูตรนะคะสำหรับปวชก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนปวสก็เป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะหลักสูตรเหล่านี้นะคะทางวิทยาลัยเนี่ยดำเนินการอัปเดตขึ้นขึ้นไปในเว็บไซต์นะคะเพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการเรียนรู้ว่าในสองปีหรือสามปีที่เราเรียนเนี่ยเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ หลังจากการที่เด็กเรียนกับเราไปแล้วเนี่ยเราจะมีการประกาศผลการเรียนเนี่ยปีละสองภาคเรียนก็คือภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เด็กเรียนไปแล้วทั้งหมดรับทราบผลการเรียนรับทราบพฤติกรรมนะคะเราก็จะมีการประกาศผลตรงนี้นะคะทั้งเชิญผู้ปกครองมาประชุมและทั้งประกาศผ่านเว็บไซต์ออนระบบออนไลน์นะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีระบบออนไลน์เข้ามาช่วยทำให้ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยสามารถดูผลสอบอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ โดยหลักสูตรนี้จะแบ่งออกเป็น ตัดเกรดออกเป็นแปดเกรดนะคะเด็กก็จะได้รับเกรดเนี่ยมีตั้งแต่สี่จนถึงศูนย์นะคะอันนี้รายละเอียดเนี่ยเราจะมีในคู่มือให้นะคะซึ่งผู้ปกครองและนักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาคู่มือของวิทยาลัยได้นะคะส่วน เป็นตัวอักษรเนี่ยเราก็จะมีตัดเป็นห้าเกรดนะคะก็จะมีขอรอขอสอมสผแล้วก็มผซึ่งตัวนี้ก็คือรายละเอียดจะอยู่ในคู่มือด้วยเหมือนกันนะคะทั้งผู้ปกครองและนักเรียนจะสามารถ เข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของเกณฑ์การปรับเลื่อนชั้น วิทยาลัยเรานะคะจะมีเกณฑ์การปรับเลื่อนชั้นเนี่ยทั้งระบบเลยนะคะทุกชั้นปีอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะคะถึงจะสามารถเลื่อนชั้นได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายที่อยากจะ ชี้แจงก็คือเกณฑ์การจบหลักสูตรอันนี้ทุกคนต้องรู้ก่อนเข้าเรียนนะคะว่าเราจะจบหลักสูตรได้อย่างไรหนึ่งเราจะจบหลักสูตรได้คือเราต้องมีผลการเรียนนะคะไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ หรือเรียกว่าค่า จี พี เอ นะคะต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ สอง คือเราต้องได้หน่วยกิตสะสมครบตามโครงสร้างของ สาขาวิชาที่เราเรียนนะคะเช่นคุณเรียนการตลาดมีหนึ่งร้อยสามหน่วยกิตที่ต้องเรียนก็ต้องเก็บให้ครบนะคะถ้าไม่ครบเนี่ยก็ต้องเก็บ โดยการมาลงทะเบียนเรียนซัมเมอร์นะคะสามก็คือผ่านการฝึกงานโครงการโครงการวิชาชีพนะคะตามที่หลักสูตรกำหนดนะคะถึงจะ ผ่านนะคะแล้วก็สี่สุดท้ายนะคะการผ่านข้อสอบมาตรฐาน วิชาชีพซึ่งเป็นข้อสอบกลางนะคะของทาง กระทรวงศึกษาธิการนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนปวช ปวส นะคะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากผู้ปกครองว่างานทะเบียนเนี่ยยินดีต้อนรับนะคะผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ พี เอส ซี นะคะแล้วก็หากต้องการจะทราบหรือติดต่อข้อมูลใดๆเนี่ยก็จะมีอาจารย์งานทะเบียนอยู่สามท่านนะคะโดยจะมีอาจารย์จุฑามาศยืนยงเป็นหัวหน้างานนะคะแล้วก็มีอาจารย์เพลินพันธ์แล้วก็อาจารย์รัชนีเนี่ยเป็นอาจารย์ฝ่ายงานทะเบียนซึ่งจะคอยช่วยนะคะในเรื่องของการให้คำแนะนำคำปรึกษาในเรื่องของการเรียนผลการเรียนการเรียนเสริมเรียนซ่อมนะคะถ้าผู้ปกครองหรือนักเรียนมีข้อข้องใจสงสัยต้องการที่จะ ได้รับคำปรึกษาทางทางงานทะเบียนก็ยินดีนะคะต้อนรับนะคะโดยเดี๋ยวเราจะขึ้นในส่วนของเบอร์โทรติดต่อนะคะเอาไว้ให้ผู้ปกครองเพื่อได้รับทราบมีทั้ง เพจนะคะแฟนเพจของงานทะเบียนโดยตรงหรือจะเข้าไปที่แฟนเพจวิทยาลัยนะคะแล้ว inbox ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็ขอบคุณแล้วก็ ยินดีมากๆนะคะที่ปีนี้นะคะผู้ปกครองนะคะได้ไว้วางใจให้ทางวิทยาลัยของเรานะคะ ดูแลบุตรหลานของท่านก็ให้ ให้คำมั่นสัญญาว่าจะช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีนะคะจนกว่าจะจบหลักสูตรออกไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ชื่ออาจารย์สนธยามาแจ้งนะครับ เป็นหัวหน้างานพัฒนาวินัย นะครับซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลให้ความช่วยเหลือและก็รักษาความเรียบร้อยในวิทยาลัยแห่งนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งระเบียบการเรื่องการมาเรียนก่อน ว่าที่นี่เราจะเข้าแถวกันเวลาประมาณ แปดโมงสิบห้า และเราจะใช้เวลาในการเข้าเรียนตอน แปดโมงครึ่งนะครับซึ่งเราก็จะไปเลิกเรียนทีหนึ่งในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งวิทยาลัยของเรานั้นเรื่องการแต่งกายค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนกับสถานศึกษาอื่นซึ่งในห้าวันเราจะมีการแต่งกาย ที่ไม่เหมือนกันนะครับเช่นวันจันทร์ เป็นวันที่ทางวิทยาลัยขอความร่วมมือจากนักศึกษาทุกคนให้แต่งกายให้เรียบร้อยโดยการที่นักเรียนชายสวมสูทผูกเนคไทสีฟ้ากางเกงขายาว นะครับแล้วก็ใส่รองเท้าแคชชูสีดำนะครับส่วนนักศึกษาหญิงนะครับ ก็ทำผมเรียบร้อยนะครับถ้าผมยาวก็มารัดรวบนะครับใส่สูทผูกเนคไทสีชมพูใส่กระโปรงนะครับแล้วก็ใส่แคชชูสีดำ อันนี้เป็นวันเดียววันจันทร์ที่ต้องการความเรียบร้อยและความเนียบของตัวนักศึกษาเอง ส่วนวันอังคารเราก็ผ่อนคลายกันนิดนึงให้นักศึกษาใส่เสื้อแขนสั้นนะครับใส่ เสื้อที่ไม่ต้องเอาเสื้อใส่ในกางเกงก็เป็นการปล่อยชายเสื้อนะครับผู้ชายก็สวมกางเกงตามปกติผู้หญิงก็ใส่กระโปรงรองเท้าแคชชู นะครับ ส่วนวันพุธและก็วันพฤหัสนะครับก็เป็นวันที่นักศึกษา ส่วนใหญ่แล้วมีความประสงค์มากและก็มาเรียนกันเยอะ ก็คือแต่ง แต่งกายด้วยชุดไพรเวทสุภาพเรียบร้อยนะครับ โดยเฉพาะรองเท้านั้นห้ามรองเท้าแตะโดยเด็ดขาดขอให้เป็นรองเท้าผ้าใบหุ้มส้น นะครับส่วนเรื่องผมนั้นเราไม่ว่ากัน นะครับแต่งหน้าแต่งตาได้นะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับก็เป็นวันอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่เราจะร่วมทำกิจกรรมในภาคบ่ายก็จะให้ใส่เสื้อสาขาซึ่งทั้งหกสาขานั้น ก็จะเป็นเสื้อโปโลแต่ละสีไม่เหมือนกันยกตัวอย่างการตลาดหรือไม่ก็จะเป็นสีแดง เราจะแต่งกายอย่างนี้เป็นประจำทั้งสองภาคเรียนถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามจากครูได้ขอบคุณครับ